สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านผู้คนแรงนะครับ คลิปนี้ผมก็ จะมาแนะแนวหรือว่าแนะนำเพื่อนๆที่เริ่มสะสมพระหรือว่า นิยมชมชอบพระหรือว่าสะสมมานานแล้วแต่ว่ามันจะไปไม่ถูกวิธีการ ก็คือการสะสมพระครั้งแรกๆหรือว่าเริ่มทำเนี่ย เราควรที่จะสะสมพระประเภทไหนกันก่อน จะสะสมสมเด็จอย่างนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบนะ ถ้าเป็นเริ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยเพื่อนๆเพื่อนๆแยกออกไหมฮะว่าอันนี้เป็นพระ มาจากวัดไหนสมเด็จที่ไหนบ้าง ขออภัยนะ นี่ฮะ ถ้าแรกๆ ก็ไม่รู้อ่ะมันเป็นพระเพราะว่าพระสมเด็จก็คือมันเหมือนกันนะมันเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่ เนี่ย ก็จะมีความเก่าความใหม่หรือว่าเนี่ย มากมายฮะแต่ว่าก็แยกแยะไม่ออกว่ามาจากวัดไหน อะไรยังไงฮะ เนี่ยนะเดี๋ยว แป๊บนะครับ ขอวางก่อนฮะเพราะพระสมเด็จเรื่องนี้ต้องระมัดระวังหน่อยถ้าเกิดแตกหักไปมันจะมีปัญหา ก็ ผม แนะนำเพื่อนๆเลยนะถ้าเพื่อนๆเริ่มสะสมหรือว่าสะสมยังไม่มีรู้ทิศทางอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแรกเลยฮะ ก็ให้ เริ่มจากพระเหรียญดีฝ่ามั้ง เนี่ยพระเป็นแบบพระเหรียญที่เพื่อนๆชอบหรือว่าเพื่อนๆสะสมมา ก็ได้ฮะก็จะทำให้เป็นแนวทางการสะสมมันจะดูง่าย ดูง่ายยังไงฮะ อย่างน้อยฮะอย่างน้อยเราก็รู้ว่า เหรียญเนี่ยมันมีตัวหนังสือบอกใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณเนี่ยพระอาจารย์คูณนี่ฮะ ปริสุทโธเนี่ย วัดบ้านไร่เนี่ย ก็เราก็รู้แล้วอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนี่ยออกวัดแจ้งนอกเนี่ยฮะพ.ศ. 2512เนี่ยปี12เนี่ยเราก็ยังรู้อย่างน้อยเราก็ยังรู้ว่า อันนี้เป็นพระมาจากวัดไหนหลวงพ่ออะไรเงี้ยอย่างอันเนี้ย เป็นหลวงพ่อสงฆ์ เราก็รู้ใช่ออกปี05แล้วเรารายละเอียดตอนที่ว่าแท้ปลอมเดี๋ยวเราก็ดูกันอย่างเงี้ย เนี่ยสมเด็จพระวันรัตน์เนี้ย เนี่ยฮะ เป็นเหรียญเดอะเวอร์นะฮะ นี่ฮะ ออกปี15แล้วก็รู้ฮะก็แยกแยะออกเนี่ยฮะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ นี่ฮะหลวงพ่อคูณปีอะไรอะ17 2517แค่นี้เราก็พอจะเป็นแนวทางแล้วก็ว่าเดี๋ยวนะ ก็ เป็นแนวทางในการ สะสมมันก็จะง่ายขึ้นฮะ ส่วน อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นหลวงพ่อพัดอันนี้เป็นพระที่แบบโอกาสที่ว่าเราเจ็บตัวมีน้อยมากเลยครับหลวงพ่อพัด เงี้ยหลวงพ่อรวยอย่างเงี้ย เป็นพระที่แบบ ที่ว่ามีกระแสมาในตอนนี้แต่ว่าหลวงพ่อพัดเนี่ยผมแนะนำเลยฮะถ้าเพื่อนๆมีนะเพื่อนๆมีนะให้เพื่อนๆเก็บไปก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งไปออกตัวในตอนนี้เพราะหลวงพ่อพัดท่านเพิ่งมรณะมาเมื่อ 24 พฤศจิกายน 2566 เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มาได้ไม่กี่เดือนเนี่ย ก็ หลังจากท่านมรณะนะพระท่านก็จะกระแสท่านก็จะแรงเพราะพระที่ท่านปลุกเสก ปี 2565 ลงไปฮะ ก็จะเริ่มมีราคาก็จะอัพขึ้นมาเนี่ยนี่ เราก็เล่นให้เป็นนะฮะอย่างองค์เนี้ยเป็น พยัคฆ์แสนล้านเนี่ยปี 63นี่พยัคฆ์อัคคีนี่ปี 64อันนี้ทันหลวงพ่อพัดหลวงพ่อพัดท่านได้ปลุกเสกแน่นอนถึงจะเป็นยุคท้ายๆก็จริงแต่ว่าราคามันก็ได้อยู่แล้วไง ตัวเหรียญเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเริ่มสะสมเหรียญเนี่ยมันก็แยกแยะปลอมแท้ เบื้องต้นมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะเพื่อนๆดูนะนี่อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จป่า นี่เดี๋ยวซูมให้ดูนี่ อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จป่าวัดสมเด็จพระวันรัต นี่ฮะสมเด็จป่าวัดเชตุพนนี่ฮะ ออกปี 15อันนี้หลวงพ่อคูณนะดูแยกแยะปลอมแท้ไงฮะเหรียญ ใกล้เคียงกันนะอันนี้ปี 15อันนี้ปี 17ก็ดูอย่างเงี้ยฮะดูว่าเหรียญ เบื้องต้นเลยก็คือบวมไม่บวมเพื่อนๆก็เห็นไหม อันนี้บวมชึ่งเลยฮะปี 12ฮะถ้าเกิดแท้องค์นี้ก็เป็นหลายแสนเลยฮะมาเหมาะจะพัดจะผูจะเป็นล้านตายห่าองค์นี้ปี 12รุ่นแรกของหลวงพ่อคูณนะนี่ฮะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยโอ้โหฟอร์มสวยแต่ว่าองค์นี้ปลอมอะเพราะนี่ดูเหรียญบวมนี่เนี่ยธรรมชาติเนี่ยให้ดูง่ายๆฮะนี่ฮะอันสององค์นี้อายุใกล้เคียงกันนะฮะ เนี่ยอ่อนกันไม่กี่ปีเนื้อก็จะไม่หนีกันนะดูทั้งคราบ ดูเพื่อนๆดูคราบลัก ชุบอันเนี้ยลมดำเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วองค์นี้แห้งอ่ะองค์นี้ก็จะเงา เนื่องจากแถมเตรียมไม่เกี่ยวกับแสงไฟนะเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูใกล้เดี๋ยวให้ดูแนวข้างกันนะอันนี้ นี่ฮะ นี่ฮะ ก็ดูแค่มองด้วยตาเปล่าเพื่อนๆก็มองดูด้วยความธรรมชาตินะองค์นี้เหรียญจะบวม นะฮะรูปหน้าเนี่ยดูรูปหน้านี่จะบวมแล้วแถวๆนี้จะตื้นไปหมดตื้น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 นี่บวมอันนี้ธรรมชาตินะคมชัด เนี่ยดูอีกองค์เนี่ย นี่ฮะอันนี้ก็บวมฮะดูดิกลมดิกเชียเป็นเหรียญบวมถ้าเป็นเหรียญแท้มันก็จะไม่ใช่อย่างนั้น นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะอันนี้คมเห็นไหมเพื่อนๆดูฮะ จะคมชัด แต่ถ้าเหรียญบวมก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ อันนี้เนี่ยเหรียญแกะเนี่ยคมชัดเนี่ยมันก็จะเป็นธรรมชาติของเขาว่าแค่นี้เพื่อนๆก็แยกแยะในเบื้องต้นออกแล้วว่าเนี่ย เนี่ย ดูฮะ ดูฮะ ชึ่งเลยนะ บวมนะ บวมในที่นี้คือแบบมันแบบคล้ายๆบวมๆมันไม่ธรรมชาติอ่ะเพื่อนๆดูดิ มันไม่ธรรมชาติเห็นไหม ดูด้วยตาเปล่าเพื่อนๆก็แทบจะแยกออกนะฮะ ว่าอันไหนเหรียญบวมแค่นี้ก็แยกแยะออกเลยฮะเพื่อนๆ ส่วนสมเด็จเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเพื่อนๆก็ต้องไปศึกษา ถ้าเกิดว่าการเล่นพระถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบอ่ะ ถ้าเล่นทางเดียวกันก็ดีฮะเพื่อนๆก็คือจะเล่นแบบ อย่างชอบหลวงพ่อเดิมก็เล่นไปทางหลวงพ่อเดิมชอบหลวงพ่อกวยก็เล่นไปทางหลวงพ่อกวยมุ่งไปเลยอย่างเงี้ยนะอันนั้นโอกาสสำเร็จมันก็จะมีสูงแต่ถ้าเกิดว่าเล่นจับฉ่ายอย่างผมเนี่ยก็แนะนำให้เล่น เหรียญนี้ก่อน แบบเป็นพระเหรียญเนี่ยโอกาสเจ็บตัวมันก็มีน้อยใช่ไหมอย่างหลวงพ่อพัดเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ย รุ่นที่มันสามารถจับต้องได้แล้วก็ยังหาพระแท้ได้อย่างเงี้ยอันนี้หลวงพ่อมาลัยฮะปี 2555 รุ่นแรกเจริญพรนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูฮะ องค์นี้เป็นพ.ศ. 2555 เพื่อนๆก็คิดว่าเป็นพระใหม่ มันก็คงจะไม่มีราคาเท่าไหร่หรอกองค์นี้ผมบอกได้ว่าเป็นหลักหมื่นครับ นี่ฮะ จะวาวหน่อยนี่ฮะพ.ศ. 2555 เห็นไหมฮะนี่ฮะนี่หลวงพ่อมาลัยเจริญพรบนนะนี่ฮะบล็อกแตกต่างหากหายาก มีโค้ดด้วยพร้อม องค์นี้เป็นไง ผมบอกเลยว่ามันก็ ต้องมี เฉียดเฉียดหมื่นนะ ปี 2555 ไม่กี่วันเองไม่กี่ปีเองฮะ ก็ ผ้าใหม่ก็แพงได้ครับ ถ้าเป็นรุ่นที่เขาเล่นหากันอย่างหลวงพ่อพัดเนี้ย ตอนที่เอาองค์เนี้ยผมเช่ามา300-400 สององค์เนี้ย300-400สององค์ก็600ถ้าเกิดผมไปออกตัวสัก700-800มันก็ไม่ยากเลย ในช่วงนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าผมปล่อยทิ้งไว้สักพัก สักปีสองปีอย่างเงี้ยก็ลืมมันไป มันมีจริงๆผมมีเยอะเลยแต่ว่าผมปล่อยไปเยอะปล่อยไปหมดเลย ก็คือจับมา3ปล่อย5ปล่อย6ปล่อย7อะไรเงี้ยได้กำไรนิดหน่อยเอาหมดเลย ก็เลยพอหลวงพ่อพัดท่าน มรณภาพไปก็ ตอนนี้ที่ตัวผมเองมันมีแค่2-3 หลวงพ่อพัดมีประมาณ5-6 ชิ้น 5-6 ชิ้นจริงๆผมหยิบเอาออกมาไม่หมดเพราะมันเต็มกระบะ ก็คือองค์นี้ก็จะออกตัวได้แค่นี้เอง ตอนนี้ผมก็จะเก็บไว้ส่วนที่ผมมีอยู่แล้วก็จะหาเพิ่มมาถ้าเกิดว่ามีก็เพิ่มมาแล้วก็เก็บไว้ก่อนโอกาสมันจะรุ่งมีสูงเลยฮะ เนี่ยฮะถ้าเป็นแนวทางเล่นแรกๆก็ให้เล่นเป็นพระเหรียญก่อนส่วนสมเด็จถ้าเกิดชอบก็ให้ศึกษาลึกๆถึงเนื้อมวลสารอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นแบบเล่นมาแรกๆเริ่มเดิมแล้วพอเห็นกับฟาร์มเก่าอะไรอย่างเงี้ย เราไม่รู้ว่าวัดจากไหนมา อะไรอย่างเงี้ยมาเพื่อนๆอาจจะเจ็บตัวได้อย่างเงี้ย เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูดิ เดี๋ยวนะ จะรู้ได้ไง ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นจริง แบบ ลึกๆเป็นพระรุ่นเก่าอย่างเงี้ยก็ไม่มีทางรู้หรอกว่าอันนี้เป็นหลวงพ่ออะไร สมเด็จฉะนั้นเล่นเหรียญดีฝ่าแรกๆเลยนะแล้วก็ค่อยๆขยายไป คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผมพรพระบ้านพุทธกุแรงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ